ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม King Power เข้าใจนักเดินทาง กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ช่วงที่แล้วเราได้พูดคุยกับครูโอภัทรภูมิ ธนสุทิน ถึงความยากในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง การก้าวออกมาให้พ้นจากวงจรยาเสพติด การเอาชนะความอยากเที่ยว อยากดื่มตามวัย จนสุดท้ายเขาสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ที่มีหัวใจอยากช่วยเหลือผู้อื่น เหมือนกับที่เขาได้รับการช่วยเหลือมาแล้ว ซึ่งตอนนี้เราได้เดินทางตามครูโอ และครูเบลล่ามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อมอบพลังและความสุขให้กับน้องๆนักเรียน โรงเรียนศรีสังวาลจังหวัดเชียงใหม่ครับ
วันนี้ผมแล้วก็ครูเบลแล้วก็ พี่ๆจิตอาสานะครับครูจิตอาสาก็ วันนี้เราเดินทางมาสอนเด็กพิการทางสายตาเด็กตาบอดนะครับที่นี่
เข้ามาสอนน้องๆที่นี่เล่นดนตรีนานหรือยังครับ
ตั้งแต่มาอยู่ครูเบลใหม่ๆเลยครับเราจะเดินทางมาที่นี่ทุกวันจันทร์ที่จำได้ตอนนั้นเราเราเริ่มจากการเหมือนเด็กทั่วไปอะครับแต่เราจะต้องพยายามเป็น สี่ห้า เท่าอะครับเพราะเขาไม่มีทางเห็นได้ครับคือเราต้องประชิดคือตัวต่อตัวครับก็คือฝึกจับเลยครับให้เขาจำประสาทมือเพราะว่าเด็กตาบอดนะครับตาเขาจะมองไม่เห็นแต่ประสาทความจำเรื่องหูเขาจะดีมากครับเราจะอาศัยพอเขาเล่นจับคอร์ดเป็นพอเป็นแล้วเราจะอาศัยบอกว่าอันนี้คอร์ด A นะเราจะอัดเสียงใส่คลิปคลิปเสียงของเราไปในแผ่นซีดี เราให้เขาเล่นตามจังหวะอันนี้ A นะคอร์ดต่อไป D G อะไรพวกนี้ครับ แล้วเด็กเขาวันนั้นเขาก็จะจำจากเสียงอันนี้ได้ครับ
ได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ จากการเป็นครูสอนเด็กพิการทางสายตา เล่นดนตรีจนเขาเล่นได้
เด็กทุกคนที่เนี่ยมันทำเหมือนกับย้อนสะท้อนกับเราอะครับ ถึงเราเป็นนักดนตรีอย่างเงี้ยบางทีเรายังพูดตรงๆเรายังมีแบบท้อในการซ้อมในการเผชิญอะไรบ้างแต่พอเราได้มาสอนที่เนี่ย เด็กที่นี่เขากลับดนตรีนี่คือมันเป็นชีวิตของเขาเลยครับเด็กทุกคนที่เนี่ยครับเขาจะยิ้มแย้มแจ่มใสเขาจะหลุดไปเลยเขาจะปล่อยเขาเข้าในเพลงซึ่งมันสะท้อนให้เราเห็นว่า โอ้โหดนตรีมันคือมันคือจิตวิญญาณมันมีเวทมนต์ขนาดนี้ทำให้เขาขนาดเขาตาบอดใช่ไหมครับเขายังทำได้ขนาดนี้อย่างเงี้ยครับมันมันมันกลับเป็นแรงบันดาลใจให้ผม สู้กับปัญหาในต่อไปอย่างเงี้ยครับผมเจอปัญหามาผมมาเจอเด็กแค่นี้ สิ่งที่เราท้อเนี่ยทำทำให้เรื่องที่เราท้อเนี่ยมันกลับหายไปเลยอย่างเงี้ยครับ
ได้เห็นภาพเด็กๆซ้อมดนตรี ร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานไปแล้ว กลับมาถามครูโอต่อครับว่าวางเป้าหมายในอนาคตไว้ยังไงบ้าง
ตอนนี้นะครับก็คือเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็ปีสุดท้ายแล้วครับ ก็เอาจะเอาให้จบกันครับแล้วก็จะต่อวุฒิครูครับความตั้งใจจริงอยากอยากจะเป็นครู อยากจะกลับไปสอนที่ที่จากมาที่บ้านเกิดนะครับ ก็คือจะเอาดนตรีที่เรารักนี่แหละครับ ไปสอนด้วยด้วยด้วยมีใบเบิกทางคือ วุฒิครูนี่แหละครับ
ตั้งใจจะใช้ดนตรีเพื่อดึงเด็กๆให้ห่างไกลจากยาเสพติดใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับก็คือ เหมือนกับว่าผมเนี่ยผ่านตรงนั้นมาแล้วแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันมันไม่ดีเลยครับมันเลวร้ายมากเด็กบางคนไปใช้ยาเสพติดคือเด็กเหล่านั้นอนาคตเขาจะสดใสมาก และมันเป็นอนาคตของประเทศชาติด้วยอย่างเงี้ยครับก็คือถ้าเกิดเราไม่ทำ มันก็ไม่มีใครทำถ้าเกิดมาเกี่ยงกันก็ <laughs> มันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับอย่างนั้นผมก็ จะทำตรงนี้แหละครับ
นั่นก็คือเป้าหมายที่ตั้งใจไว้นะครับ ส่วนตอนนี้ครูโอได้ใช้ดนตรีเป็นสื่อเพื่อช่วยเหลือสังคมยังไงบ้าง
ก็ตั้งแต่ที่ออกมาสอนครูเบลก็คือจะมีที่ ตอนแรกๆก็คือจะมีที่สถานพินิจก่อนที่ที่เราบ้านบ้านบ้านที่เราเคยอยู่มาก็กลับไปสอนน้องๆก็สองก็จะเป็นบ้านเด็กชายที่เชียงใหม่เนี่ยแม่ริม แล้วก็จะเป็นทัณฑสถานหญิงครับหรือคุกผู้หญิงนี่แหละครับที่ศาลากลาง
อย่างตอนที่ไปสอนดนตรีได้เล่าให้น้องๆฟังถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาของเราด้วยหรือเปล่าครับ
พูดตรงๆเลยว่า ผมไม่ไม่ใช่แค่ทำจิตอาสานี่ทั่วไป เรามีแบบว่าทำกิจกรรมอันนี้คือแบบไปรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดของของเราเองเลยครับเป็นของครูเบลคิดมาเองก็คือเราจะไปเล่าประสบการณ์ว่ายาเสพติดเนี่ย มันเป็นยังไงโดยผ่านสื่อผมและติ๊กครับ ที่ว่าเคยเป็นใช้ใช้ยามาก่อนนะคือเราถามว่าอายไหมไม่ครับเพราะว่าเราเราเห็นว่า เด็กๆกลุ่มเนี้ย เขาไม่ได้ตั้งใจเลวครับเขาไม่ได้เกิดมาเขาไม่ตั้งไม่ได้ตั้งใจไปค้ายาหรอกครับมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นนะครับ เราก็เหมือนกับว่าเราไปเตือนเขาก่อน ว่า หุยพี่สองคนนี่ทำไมมัน เป็นอย่างนี้เลยเงี้ยแล้วทำไมถึงเปลี่ยนแปลงได้ครับ
เล่าถึงงานจิตอาสาด้านอื่นๆให้ฟังหน่อยสิครับว่าทำอะไรอีกบ้าง
ก็จะมีการ ไปปลูกต้นไม้ นี่คือพวกเราทำกันเองนะครับ กับครูเบลแล้วก็ไปกวาดล้างลานขวางประตูทั้งหลายประตูท่าแพประตูเชียงใหม่ประตูช้างเผือกอะไรเนี่ย ประตูสวนดอก ไปกวาดลานหน้าของ บันไดดอยสุเทพนะครับ ไปหมดนะครับทั้งเก็บขยะ รอบคูเมืองปลูกต้นไม้รอบคูเมืองปั่นจักรยานรณรงค์ ไปเก็บขยะมาลอยกระทงที่แม่น้ำปิงเขาทำเยอะครับ เราจะนัดกันไปตื่นเช้าๆไปเก็บแล้วก็สั่งสรรค์อะไรกินข้าวต้มอะไรกาแฟกาแฟโอ้มีความสุขนะครับเห็นพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ใครคือคนต้นแบบชีวิตของครูโอครับ
คนต้นแบบของผมนะครับก็คือ หลักๆเลยก็คือในหลวงของเรานี่แหละครับรัชกาลที่เก้า ตอนเด็กๆก็คือเห็นท่านท่านทำงานมาก ไปนั่นไปนี่ ทำฝ่ายทำเปลี่ยนแปลงบนดอย ไปกับสมเด็จย่าครับแล้วก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมท่านถึงทำแบบนั้น เราก็ซึมซับมาว่า วันหนึ่งเราเราเราอยากทำเหมือนท่านบ้าง จน จนมาถึงวันนี้เราก็ได้โอกาสทำแบบนั้นแล้ว แล้วก็จะเป็นจะทำในสิ่งตรงนี้ ให้ดีที่สุดครับ
ผมเห็นด้วยกับครูโออย่างยิ่งเลยครับ แล้วมีใครอีกไหมครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจในชีวิตของเรา
ครับก็คือจะเป็นใครอื่นไม่ได้นอกจากครูเบลเลยครับอันดับ แรกคือครูเบลเลยครับก็คือผู้เปลี่ยนชีวิตผม เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำทุกอย่างตั้งแต่จิตอาสา จนถึงการให้คนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ครูเบลนี่แหละครับจะสอนทุกอย่างเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ มีคนหนึ่งที่ผมไม่เคยลืมเลยคือแม่ของผม ท่านท่านโอ้โหท่านใจใจแกร่งแข็งแรงมากเลี้ยงลูกชายทั้งสามคนจนถึงวันนี้ ผม คือขอบคุณทั้งทั้งสองครับถ้าไม่มีท่านนี่คือ ไม่รู้จะเป็นผมมาขนาดนี้ไหมครับ
แม่ได้เห็นครูโอในวันนี้แล้ว ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
แม่บอกได้คำเดียวเลยว่าแม่แม่ชื่นใจครับ ต่างจากโอโอในในวันนั้นโอในวันนั้นนี่คือไม่มันไม่ไม่ไม่เป็นคนนะครับมันคือผีที่เดินได้ แต่โอในวันนี้มันคือคือคือคนจริงๆคือการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างความคิดแม่แม่ไว้ใจผมแล้วตอนนี้ ตอนนั้นตอนที่ตอนเด็กแม่ไม่เคยไว้ใจผมเลย มีอะไรแม่จะไม่ไว้ใจเลยแต่พอตอนนี้แม่กลับไว้ใจเรามาก คือถ้าเกิดเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยคนรอบข้างเราจะเปลี่ยนไปด้วยด้วยครับผมเชื่ออย่างนั้น
อยากให้พูดถึงคนเปลี่ยนโลกในมุมมองของครูโอหน่อยครับ
สำหรับผมก็คือเราไม่ต้องไปมองที่อื่นหรือการไกลเลยเรามองที่ตัวเรานี่แหละครับ เราพร้อมที่จะเปลี่ยนไหม ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองปุ๊บไปในทางที่ดี ฉะนั้นสิ่งรอบข้างผู้คนรอบข้างสังคมรอบข้างก็จะเปลี่ยนไปด้วย ครับ
ผมชอบคำพูดของครูโอที่บอกว่าเมื่อเราเปลี่ยนคนรอบข้างเราก็จะเปลี่ยนด้วย คุณผู้ชมลองคิดตามง่ายๆนะครับ หากเราเปลี่ยนตัวเองในทางที่ดีขึ้น ชีวิตของคนที่อยู่รอบตัวเราย่อมเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน อย่างน้อยที่สุดเขาจะมีความสุขมากขึ้น และความสุขนี้เองครับที่จะสร้างพลังใจให้เขาอยากทำสิ่งดีๆ และเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองได้ในที่สุด ก่อนจากกัน ครูโอมีเทคนิคการสอนดนตรีเด็กๆ ที่เรียนรู้ช้ามาฝากกัน เพื่อปิดท้ายรายการในวันนี้น่าสนใจทีเดียวครับ
คืออันนี้แหละครับที่ผมที่ผมตามหาเลยคือเด็กเด็กที่เขาไม่เก่งเลย ไม่เป็นเลยแต่เขามีความตั้งใจมีความตั้งใจมากมาหาเราบอกยังไงก็มันก็ไม่ได้ครับแต่แต่แต่ผมชอบเขาเพราะว่าเขามีความขยันมาก มันทำให้เรารู้ว่าเด็กคนนี้ขยันมีพรขยันละแต่พรสวรรค์เนี่ยมันอยู่ที่เราละเราจะต้องสอนให้เขา แต่มันก็เกิดความท้อใจทั้งครูและเด็กนะครับ ทำไมเราก็ตั้งใจสอนแต่ทำไมเด็กถึงไม่ได้เราก็กลับไปมองว่า เราต้องทำยังไงดีสอนให้มันช้าลงช้าๆอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้การเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย เด็กก็จะได้เข้าใจง่ายๆด้วยก็คืออาจจะสอนแป๊บหนึ่งไม่เข้าใจอาจจะหยุดแป๊บหนึ่งเพราะว่าสมองคนเราไม่เท่ากันใช่ไหมครับ ก็หยุดปุ๊บแล้วก็หันเอาเรื่องนั้นมาคุยกันสอดแทรกเรื่องนั้นก็กลับมาเรียนอีกแต่ที่สำคัญคือเด็กพวกนี้เขาไม่ท้อครับ เขาเขามาหาเราเลยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แต่เขาก็มาเงี้ยผมผมชอบตรงนี้ครับ
กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ ในรายการคนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
แนวความคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆเนี่ยในหลวงพูดอะไรไปบ้าง แล้วลองไปศึกษาดูจริงๆว่า ท่านไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมาทำเกษตร ทุกคนไม่ต้องมาปลูกข้าว มันไม่จำเป็นนะครับเออเราสามารถพอเพียง เราจะเป็นครูเป็นทหารเป็นพ่อค้าเป็นอะไรก็ตามเนี่ยทุกคนพอเพียงได้
ก็เอ่อเริ่มจากสิ่งที่มีค่ะก็มีอะไรก็เริ่มจากแบบนั้นอย่าไปอย่าไปคิดถึงสิ่งที่ตัวเองขาดแล้วก็อย่าไปไปเปรียบเทียบหรือ drama เยอะ <chuckles> ก็จะจะทำให้เราเป็นอุปสรรคต่อตัวเองที่ทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ค่ะ